พระผู้มีพระภาคก็ยังทรงบอกวิธี ในการที่จะหลุดพ้นไว้ให้ มีคนถามพระศาสดาว่าข้าพเจ้ายังนอนเบียดบุตรยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังใช้เงินและทอง ทำอย่างไรจะได้การหลุดพ้นล่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า ให้กระทำโสตาปัตยังคสี่ เลื่อมใสในพระพุทธเลื่อมใสในพระธรรมเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ชี้ไปที่ศีลห้า โยมทั้งหลายมีศีลห้าบริบูรณ์ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าให้พยากรณ์ ตนและตนนั่นแหละว่า เป็นโสดาบันแล้ว และถ้าโยมเป็นโสดาบันโยมจะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกอีกต่อไป อย่าให้ เทวดามารพรหมสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกมาดึงศรัทธาโยมออกไปจากพระพุทธเจ้าได้